เราไปต่อเลย อ่ะอ๋อโยมอยู่หลังนี้เหรอ โยมโยมอยู่หลังนี้เหรอ อ๋อ เอาตรงนี้เลย
สวัสดีทุกคนครับทุกคนสวัสดีครับ
มาครับครับจำเริญพรครับ เอาเอามาอย่างละชุดเลย เอามาอย่างละชุด อายุเท่าไหร่แล้วเนี่ย อายุอายุเท่าไหร่แล้ว
แปดสิบหก
แปดสิบหก
แปดสิบหกก็เกิดเจ็ดเก้าสงครามญี่ปุ่นนะ
โอ้สงครามครั้งที่สองสิ
เออ
ครั้งที่สอง
พ่อตายแล้วไปสร้างจังหวัดเพชรบูรณ์นะ
โอ้โห
พ่อตาย
เลออ่ะเดี๋ยวของมาให้เนาะ
เออ
น่ะอ่ะ
ข้าวสารมีไหมนะ
มีครับ
มีดิอ่า
ข้าวสารกำลังจะหมดแล้ว
มีข้าวสารมีมาม่ามีไข่
ข้าวสาร อ่า
มีผักมีปลากระป๋อง
อายุวันโนทุกขังพลังขอให้อายุมั่นขวัญยืนทุก
ขนม ขนมมาขนมขนมมาเลย
เอ อ สิ่งของที่มา
ขนมผักเครื่องครัว
ผัก
นี่ได้ไข่อันนี้มันพืชมาทอดไข่นะครับ
มี
อืม
เอาแล้ว
ขนม
ไปประทังชีวิตไปได้แปดสิบหกปีแล้ว
พอดีเลย พอดีพอดีพอดีวันนี้ผัดผักผัดผักเลยนะ
เออ
ผัดผักเลยผักมาพร้อมเลย
วันไม่มีอ่ะ
<laughs> นี่ไง
วันไม่มีแล้ว
นี่ เหรออันนี้ข้าวกล่องนะโยม
ต้องหาของอ่อนๆกินแล้ว
นี่ข้าวกล่อง มีมีอะไรอีก ขนมไหมขนม
โนสุขังพลังขออายุมั่นขวัญยืน
ขนม นี่อะไร ขนมปังอ่ะ
เหมือนคุณลุงนี่แน่
อยู่ในนี้แล้วค่ะ
น่าจะขนมปังไม่มีอ่ะ
เนี่ยค่ะ
แต่แล้วเนี่ย
เหมือนกันค่ะ
เราเหมือนกันเหรอ
ค่ะ
เอ๊ะมันขาดไปอย่างอ่ะเนี่ย
หมดแล้วค่ะ
ฮะ
ขนม
เหรอ
ค่ะ
มะม่วงกวนเลย
เอ่อพวกพวกคนอะไรทั้ง
หมดแล้ว
มันใช่ไหมโอเค อ่ะโยมเอามาให้นะโยมนะ ครับมีความสุขเยอะๆนะครับอายุมั่นขวัญยืนนะครับอ่ะจำเริญพรครับ อ่ะไปต่อครับตอนนี้เราก็ได้ให้บริจาคทานโยม
สวัสดีครับ
นี่เราไปต่อครับไปต่อเฮ้ยมีคนพิการด้วยเหรอ
ทุกคนสวัสดีครับทุกคนสวัสดีครับ
ว่าโน้ตพิการเหรอคะ
เออมีคนพิการนี่ ไปไปไปนี่ไปไปไป
ข้างหน้า
อ่าตอนนี้ อ่าตอนนี้เราเห็นเห็นหลังหนึ่งครับ ทีนี้เราเห็นหลังแล้วให้เราเดินมาดูครับมีคนพิการอยู่โยม คนพิการอยู่ โอ้ไปเลยดีกว่าเข้าเลยดีกว่า เออต้องใจพิการจริงอ่ะเออใช่ใช่ใช่
สวัสดีครับ
อ่ะไปเลยครับ เอ๊ะที่นี่หมู่บ้าน ฮะ
ไม่เป็นไรครับ
เป็นไรเหรอ เหรอ อืม
สวัสดีครับ
เป็นไรอ่ะนี่เป็นไรเนี่ยไม่เอา อืม เหรอ อ๋อเอาไม่อย่างละชุดเลย เอาเอาของมาให้เนาะ เอามาอย่างละชุด เป็นไรถึงผ่าตัดล้มเหรอ อ๋อเดี๋ยวของมาแจกเนาะ
ตอนแรก
เดี๋ยวเอาวางไว้ตรงนี้แล้วกันนะ
ยืนตรงนี้ก็ได้ครับยืนหน้าประตูเลยก็ได้
ๆเอง ค่ะตอนแรกๆกับรถเอรถอ้อยทับค่ะ
เหรอ อันนี้ผ่ากระดูกเลยเหรอ
นี่ผ่ากระดูกหลังค่ะ
อ๋อ เหรอแล้วนี่
ผ่าหลังมาถึงถึงที่ตูดมาถึงกลางหลัง
เหรอ
แต่เดินไม่ค่อยได้ผ่ามาเจ็ดเดือนแล้วแต่เดินไม่ค่อยได้
อืม
อืม
เหรอ
เป็นขาอ่อนค่ะ
แต่ แต่ทีแรกเดินได้
อ๋อขอบคุณค่ะ
อ่ะตรงนี้ เอามา
มือไม่มีแรงเหมือนกันผ่าผ่าตัดเหมือนกันค่ะ
เหรอ
มีแต่คนผ่าตัดอยู่สองคนมีแต่คนพิการ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้โยมเขาวางให้ไม่เป็นไรโยม โยมเขาวางให้ ข้าวข้าวข้าวสองกล่องไปเลยสองกล่อง เออ ขนมอะอย่างละสองเลย
ค่ะ
ถ้ามันเยอะ อืมขนมอะเยอะอย่างละสอง เอาเอาผักมา
เกิดอุบัติเหตุเหมือนกัน
อืม
นี่รถอ้อยทับอันนี้รถถังทับ
รถอ้อยทับเลยเหรอ
อืม
ค่ะอ้อยที่เขาปลูกรถเป็นเป็นรถไถอ้อยอยู่บนรถอ่ะ
อ๋อ
แบบถ้าแก่เขาวิ่งขึ้นตรงแล้วมันเนินอ่ะมันก็เลยหงายลงมาใส่
อ๋อ
อืม
คน กระดูกหลังเลยหักค่ะ
อืม
แล้วแล้วแล้วตอนนี้มีโอกาสหายไหม มีมี
คุณหมอก็ไม่รับปากค่ะ
เหรอโอ้ถ้า
ที่ผ่าไปคือมันไม่ค่อยปวดแค่นั้นเองตอนนั้นมันปวดจนนอนไม่ได้
ถ้าถ้าถ้าเป็นโอ้โหกระดูกสันหลังนี่โอ้ยาวนานเหมือนกันนะ
รถรถไถทับมัน
ใช่ไหม
รถไถปลูกอ้อยแล้วอ้อยเต็มอะหงายลงมาทับอะค่ะแล้วก็ดูกก็ดูกสันหลังเลยหักค่ะ
อ๋อ อันนี้อ๋อเหมือนเหมือนเหมือนกระดูกกระดูก
หักแล้วคุณหมอบอกว่าทั้งหักทั้งห่าทั้งผีทั้งป่น
นี่รักษายาวเลยดิ
ครบหมดเลยคุณหมอว่าอย่างนี้
อันนี้สภาเนาะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
โอเค อ่ะอันนี้อันนี้ของมาต่ออายุให้ญาติโยมเนาะนะครับ
ค่ะ
ก็ขอให้ญาติโยมมีความสุขนะครับ
อ่า
อ่าหายไวๆนะครับอืมอ่ะขอจำเริญพรนะครับอาจำเริญพร
ขอ
อ่ะไปครับ
ได้ได้นะครับ
ขอบคุณค่ะ
อ่า
สวัสดี
ค่ะข้างในมีคนที่พิการเดินไม่ได้
ที่ไหนที่ไหน
เนี่ยที่ทางรถเข้าไปมีค่ะเดี๋ยวพาไปค่ะ
เหรอ มีมีมีด้วยเหรอ
เขาผ่าตัดสมองค่ะ
อ๋อ
เดินไปหรือว่ายังไง รถเข้าไปได้ค่ะดิเดี๋ยวจะเดินจะเดินออกไปตรงโน้นนะคะ
เหรอ อ๋ออ่ะไปครับ
สมองเขาเดินไม่ได้อยู่คนเดียว
เหรอ เออ เออตอนนี้โยมเขาบอกว่ามีคนพิการผ่าตัดสมองอยู่ ครับ อ่าครับอ่ะตอนนี้เดี๋ยวเราไปเลยครับ ไปเดี๋ยวเราเราไปดูครับไปดู ครับเราไปดูครับ ไปครับ <coughs> เราไปดูนะครับว่าเข้าทางไหน ครับ อ่ะ ครับ นี่ครับ อ่านี่ สมอง
รถเข้ามาเลย
อ่าตอนนี้เราก็ได้ เข้ามานะครับไปไปดูบ้านคนพิการครับ ดูบ้านคนพิการ ว่าผ่าตัดสมอง เดี๋ยวเราไปดูครับ
รถเข้าได้ค่ะตรงนี้รถเข้าได้
อ่า
รถเลี้ยวเข้ามาได้เลยครับ
เดี๋ยวเราไปดูกัน นี่ก็เราก็ยังวนเวียนอ่ายังยังอยู่ในหมู่บ้านห้วยใหญ่อยู่ ครับเพราะว่า หมู่บ้านนี้ การเป็นอยู่นะครับหลายหลังครับ
อืม
หลายหลัง ที่
เออเนี่ยเหรอครับ
ค่ะญาติๆก็เลยเอามา
ที่แย่ครับ
แล้วไม่มีญาติ
ที่หลายหลังที่ว่าแย่
มี คนเขาไปทำงานถ้าอยู่เขาก็ไม่มีเงินกิน
เนี่ยครับ
อืม
เพราะที่บ้านนี้ไม่มีงาน
ครับ
เฮ้ย
เราก็จะไม่รู้ว่า
ปีนี้มันฝนไม่ดีทำอะไรของดีแต่อยู่ที่มันทำไม่ค่อยได้
แต่ละที่แต่ละหมู่บ้านเป็นยังไง
มันหาอันตราย
แต่หมู่บ้านนี้รู้สึกหลายหลังมากครับที่อาตมาได้ได้
ไม่มีงาน
แจกทาน รู้สึกว่าหลายหลังมาก
อ๋อ
อันนี้อยู่ตายาย
หลังที่ดีจริงๆแทบมีน้อยครับส่วนมากจะ
เขาก็ทำกับข้าวเอามาให้
จะเยอะครับ
อืม
จะเยอะมาก
คนไม่จับทำความ
การเป็นอยู่นะครับและช่วงโควิดด้วย
สวัสดีครับ
ช่วงโควิดด้วย
อยู่คนเดียวเนี่ยค่ะ
อยู่คนเดียวอืมอยู่คนเดียวเห
ลำบากครับ
แขนขา
รอครับ
โยมบ่น
ก็ไม่มีแรง
อืม
พูดให้ฟังว่าลำบากมาก
มี พอทำได้อยู่มือนึงพอกินข้าวได้
อ่านี่ครับ
พอกินข้าวเองได้ยายเขาเอา
อ๋อนี่เหรอ
ครับ
โอ้
เดี๋ยวรอพระอาจารย์แป๊บหนึ่งพระอาจารย์จะเอาของพวกข้าวสารอาหารแห้งมาแจก
เมียไม่มีเมียเขาเสียตั้งแต่ยี่สิบกว่าปีแล้ว
เมียไม่มี อืมแล้วลูกได้มาเยี่ยมบ้างเปล่าครับ
ตอนแรกเขาก็เป็นน้องเขยฉันนี่แหละแต่น้องสาวฉันเสียแล้ว
ไป
อ๋ออยู่
ไป ทำงานใครใคร
นี่เหรอ
เขาพูดไม่ชัดเพราะเขาผ่าตัดสมอง
อืม
ครับครับ
เหรออ่าแล้วแล้วแล้วทานไหนอ่ะ
นี่คนบ้านหลังนี้ครับ
ใคร
ตากับยายเขาทำมาให้ค่ะ
เหรอ
เป็นเป็นแม่ยายแต่แต่ลูกสาวก็เสียไปยี่สิบกว่าปีแล้วแหละแต่เขา
อ๋อ อืม เหรอ
เขาก็มาอยู่ที่นี่เพราะเขาผ่าตัดแล้วไม่มีคนดูแล
เหรอ โอ้เอาเอา
ลูกไปทำงาน
นั่งที่นี่ก็ได้คอยคอยคอย
เอาข้าวสารมาสองถุง
ถ้าไม่ไปก็ไม่ก็ไม่ได้กินเพราะมันไม่มีงาน
แล้วก็อย่างละชุด
ข้าวสารสองถุงที่เหลืออย่างละชุดทั้งหมดครับ
อ่า เอา เอาปลาปองสองปลาปองสอง
ปลากระป๋องสอง
อืม
อันนี้ก็เอาผ้าน้องเข้ามาให้จากกรุงเทพก็เลยเอามา
ปลากระป๋อง
เหรอเอาแล้วเวลาฝนตกละโยมเวลา
ทำให้
คือคือคือได้ต้นน้อยก็มีมั้ง
ฝนตก เหรอ
คนติดต้นไม้ต้นไม้ปิดครับ
อ๋อนี่นะ
ครับไปจะลนลนเจ็บหมดกิน
ไอ้ตรงที่
ต้นไม้
อืม
ที่ยกมันยังไม่ทำนะแบบพี่น้องมีแล้วก็ไล่เลียกันเอามาเพิ่ง
ถ้าถ้า ฝนตกไม่ได้เลย
อ๋อเหรอ
จะทำได้แค่นั้นยังยังไม่พอ ก็เลยทำแค่นั้นก่อนแล้วถ้าเสร็จก็ให้ย้ายไปกลัวฝนตกแล้วกิ่งไม้หักกลัวผ้ามันขาด
อืม อืมเหรอ
กลัวเขาอยู่ไม่ได้
หน้าฝน
อืมอืมอืม
มียายตายายแก่ๆสองคนนั่นเลยอยู่
อืม
เหรอก็ก็บ้านเดียวกันนะเนาะ
เขาก็ อ่าเขาก็ทำมาส่งเขาทำมาส่งเงี้ย
ก็อยู่ด้วยกันนะเนาะ อืมอย่างนั้นอย่างนั้นเดี๋ยวเอาวางให้ตรงนี้แล้วกันนะ
อ่า
ครับเดี๋ยววางให้ตรงนี้แล้วกันนะครับ
เพราะเขาก็เป็นคนทำนั่นแหละเขาเป็นคนทำเอามาให้
อ่า ครับได้อย่างนั้นเดี๋ยววางตรงนี้แล้วกัน อ่า
ครับ
แต่ก็ก็พอค่อยๆเดินไปห้องน้ำได้
อ๋อใช้ใช้ไม้ใช้ไม้เท้าใช่ไหมอ่ะ
ใส่แมสก่อน
อ๋อใช้ไม้เท้าใช่ไหมอ่ะ
ใส่แมส
ใส่แมสหน่อยใส่แมสหน่อย
อ่ะเอาเอาปิด
ใครไม่เครียดไม่เครียด
อ
ปิดปิดจมูกืก่อน
ม
เดินไม่ได้ครับ
เอ้ย
อ
เอาปิดจืมูกก่อน
ม
ปิดจมูกก่อน
อืม
เออปิดก่อน
เอาเอา
ใช่ เคยใช้
ปิดก่อนปิด
ช้าๆมั่ง
เดี๋ยวก่อน
มามาก่อน
ไม่เดิน
ยกของ อ่า
ครับ
หนม เอาไว้จะจะจะได้ ทานอะไรได้บ้างนะครับส่วนมากจะเป็นของทานนั่นแหละครับ
ครับ
ของพวกผักพวกนี้เนาะ
ครับ
ปลากระป๋องพวกนี้ไข่พวกนี้นะครับ
ใครยังไม่ได้ลงมา
ครับ
ฮะ มา
ตาเขาเจ็บเอวเดินไม่ค่อย
อืม
อืม
ได้เขาเอว
นั่งนั่งก่อนนั่งก่อนเลยนะ
เอ่อ <laughs>
เจ็บเอวนะ
ปลาป้องออกมาอย่าง
เอ่อปลาป้องยางเอาบอกเขาแล้วว่ามาส่องเขารู้แล้วล่ะมาส่อง
กำลังจัดกำลังจัด
<coughs> พวกผักอะไรเอาตัดมา พวกผัก อันนี้ผ่าตัดนานแล้วเหรอ
เจ็ดเดือนแล้วค่ะ
เจ็ดเดือนแล้วเหรอ
ค่ะ
ไปรถล้มหรือไงเลยโยม
อยู่เฉยๆเนี่ยไปทำงาน
เหรอ
เอ้ไม่ใช่
มาตั้งก่อนเขาขับรถไถเขานอนนี้นี่แหละ
อ๋อ
เนี่ยติด
แล้วเขาก็ร้องว่าเขาร้องให้ช่วยก็
ใจ ไม่รู้เรื่องเลย
พ่อกับแม่ก็อยู่นู่นพี่น้องเขาก็เลยวิ่งมานึกว่า
อ๋อ
ก็มีได้นะ
เป็นอะไรมาเขาบอกพาไปหาหมอหน่อยละไปถึงคุณหมอก็ส่งฉุกเฉินเลย
มีได้นะ เจ็ดอย่างเดียว
อ๋อเหรอ
ผ่าผ่าคืนนั้นเลย
เอาไหมครับ
เพราะว่าเส้นเลือดแตกอะไรไม่รู้
อืม
นี่จ้ะ
ใช่ใช่
ร้อนแต่แต่ดีหน่อยที่มีที่มีต้นไม้
อ่ามีต้นไม้
ครับ
อืมเขาเขามานอนตอนกลางคืนแหละที่เขาเขาเขาร้องเขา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 ร้องก็วิ่งมากัน
อันนี้ข้าวกล่องนะครับ ข้าวกล่อง กินได้เลย
เขาบอกพาไปหาหมอหน่อยแล้วเขาก็เอาไปเลยพอไปถึงคุณหมอก็ส่งเขาหน
อ่า โอเคครบนะพักครบเนาะ
เขาผ่าเลยอ่ะผ่าในคืนนั้นเลย
โอเค
ใช่ใช่ใช่
อ้าวเอา
บ้านโน้นก็ก็ก็เขาก็ทำมาส่งเนี่ยแหละ
ก็เนี่ยครับเดี๋ยวก็เนี่ยแหละครับเดี๋ยวก็เอานี้ไป
ไอเนี้ยมาให้นะโยมเนาะ
ค่ะ นั่นแหละสองตายายนั่นแหละ
นะครับเดี๋ยวก็โยมเขาก็คงทำให้แล้วล่ะครับ
ครับ
เอออ่าให้อยู่ดีมีสุขนะครับ
บอกบอกเขาด้วยนะ
ครับ
อ่าขออายุขวัญยืนนะครับอ่าจำเริญพร
บอกบอกเขา
ค่ะ
นะครับ
ด้วยนะว่า
ขอบคุณค่ะ
จำเริญพร ครับ
ครับบอกเขาด้วยว่าเออ
โยมก็บอกโยมตากับยายเนาะ
ข้าวเนี่ยไปทำ กินด้วยกันอะไร
ให้ทำให้ให้โยมเขาแล้วกันนะครับ
ขอบคุณค่ะ ค่ะ
อ่ามีความสุขเยอะๆนะครับ
ค่ะ
ครับจำเริญพรครับ
สวัสดี
จานของแจกครับ
อย่าอ่า
อ่าอ่าอ่า
ยายสวัสดีครับ
เนี่ยแหละครับโยมเนี่ยก็อันเนี้ยทำ เนี่ยนะเอามาแจกให้เนี่ยนะครับเดี๋ยวก็เอาเดี๋ยวเอาเนี้ยไปทำ
สารอาหารแห้งครับ
อยู่เนี่ยครับอยู่นี่ครับเนาะ อ้าวครับผม อ่ะวันนี้ เราได้มาหลังตรงนี้ครับ ที่ที่โยมเขาบอกนะครับ อันนี้เราก็ข้างในไม่มีใครข้างในไม่มีใครอยู่มั้ง สุดทางแล้วมั้ง นะ
แน่ครับ
นู่นนะครับโยมอยู่นู่นนะครับโยม ไว้แล้วนะครับนั่นนะครับนั่นนะครับ พอดีไปตรงนั้นก็เอาไว้ตรงนั้นเลย เดี๋ยวโยมไปค้นเอานะ ครับผมครับผม อ่ะตอนนี้เราก็จะ ไปต่อนะครับ
ให้เข้าไปเถอะ
อ่าฮะ
ว่าให้เข้าไปเถอะครับคนในบ้านเนี้ยคนนี้ไม่มีคนดูแล
อ่า ครับ <coughs> ก็ชุดเดียวกันไง
เนี่ย
อ่าให้อะไร
ให้ไปแล้ว
ให้ไปแล้วว่าว่าว่า
ก็น่าก็ให้สอง
เนี่ย
ให้ไปแล้วไงบ้านแต่บ้านนี้เขาเปียบ
ชุดไง
เออนู่นให้ไปแล้วให้ไปแล้ว
ไม่ใช่ให้ไปแล้ว
ครับ
เฮ้ยก็คนนี้ให้เขาให้เขา
โอ้
บ้านเดียวกันแต่เขาก็นั้น
อ่าตัวนี้ก็ โอเคครับ ไป อ๋อนี่ โอเคครับ ไป บ้าครับตอนนี้ เราไปต่อครับ เราไปกันต่อนะครับว่าเราจะไปหลังไหนกันต่อนะครับ อ่าครับ ขอจำเริญพรครับ